Digital Tip นะคะ การใช้คูปองส่วนลดนะคะ และคะแนน Amplus ของสำหรับสมาชิกนั่นเองนะ โอเค เคยไหม ที่แบบว่าเรากดสั่งให้สมาชิกอะใน Account เราในรหัสเราเนาะนะคะ ที่แบบกดสั่งให้downline หรือกดสั่งให้ member อย่างเงี้ยนะจาก Account เรานะคะ คือเราอะก็สามารถกดใช้คูปองแทนเขาได้นะเพราะเรากดสั่งให้เขาเนาะแต่เราไม่สามารถที่จะกดคะแนน Amplus ให้เขาได้นี่นะคะอันนี้ถึงสำคัญนะที่จะให้ member เนี่ย login เข้าไปแล้วก็ซื้อของเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ ใช้เงินตรงนั้นนะคะ ที่เขาสะสมแต้ม Amplus ของเขามานะคะก่อนอื่นเริ่มแรกเลยนะคะ เข้าไปที่เว็บ amway.co.th นะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้นะคะ คือหน้า Home Amway นะคะ จากนั้นเนี่ย นะคะเราก็จะกดนะคะ ตัวคนอยู่บนขวาบนนะคะ พอกดตัวขวาบนแล้วเนี่ยเราสามารถกดคำว่าเข้าสู่ระบบได้นะคะก็คือกดล็อกอินเข้าไปนั่นเองนะคะกดล็อกอินนี่ง่ายมากเลยนะ ก็แค่ใส่เลขรหัสสมาชิก Amway นะคะหรือรหัสนักธุรกิจ Amway นั่นเองนะคะ ในที่นี้เนี่ยจะเป็นสมาชิก Amway เนาะนะคะแล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นเนี่ยพอใส่ทุกอย่างแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเด้งกลับมาเป็นหน้านี้ แต่คือเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กดขวาบนรูปคนอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะดูคะแนน Amplus นี่นะคะ อย่างสมาชิกของ Nat เนี่ยสะสมแต้ม Amplus Point นะคะ ได้ 700 กว่าคะแนนแล้วนะ คิดเป็นเงินนะคะ 56 บาทเลยทีเดียวนะคะ 56.40 นะ 40 สตางค์มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เห็นภาพนะว่าเราสามารถใช้เงินเนี่ยตอนซื้อของได้เลยนะคะทำยังไงนะ member Nat เนี่ยเขาอยากจะได้ตัว โอ้โห ชื่อยาวมากจำไม่ได้นะ Skin Nutrition นะคะ ตัว Makeup Remover and Cleansing Oil นั่นเองนะทุกคนที่เป็นหัวปั๊มนะ เขาบอกมาแนทจำได้แต่ oil สมมุติว่าจำได้แต่ oil พิมพ์ไปเลยนะคะ oil ตัวแว่นขยะตัวแว่นค้นหานั่นแหละนะ เราพิมพ์ไปว่า oil นะ มันขึ้นมาแล้วนี่ใช่ไหมคะ oil นะ มีลอลิงการันด้วยนะคะ กดเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะทุกคน แล้วมันก็จะขึ้นมา ทุกๆผลิตภัณฑ์นะ คือผลลัพธ์นี่มี 7 ผลลัพธ์ ผลิตภัณฑ์ที่มีคำว่า oil นะคะ แล้วเนี่ย อันนี้แหละคือรูปฝั่งขวาเนี่ย Artistry Skin Nutrition Makeup Remover บวก Cleansing Oil นั่นเองนะคะ ที่สมาชิกแนทอยากจะได้นะคะ ทุกคนสามารถกดไปที่รูปได้เลยนะคะ หรือว่าชื่อของเขาได้นะคะ มันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ หรือกดเพิ่มตะกร้าตรงนั้นได้เลย แต่ทีเนี้ยนะจะทำให้ดูนะ กดเข้าไปในรูปนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าของเขานะคะ เป็นหน้าสินค้านี้ ทุกคนก็สามารถแบบเลื่อนดู รายละเอียดสินค้าวิธีการใช้อะไรได้หมดเลยนะคะในเว็บ Amway เนี่ยบอกเราหมดเลยนะมีข้อมูลมาเต็มนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะกดเอาสินค้าเนี่ยเข้าไปในตะกร้าเราเนาะเหมือนเราไปเดินช้อปปิ้งใช่ไหมคะเราก็กดรูปตะกร้าตรงขวาล่างนี้นะคะพอเรากดแล้วเนี่ยนะ มันก็จะมีแถบสีเขียวๆตรงกลางใช่ไหมคะเด้งขึ้นมาว่าเพิ่มสินค้าในตะกร้าสำเร็จแล้วนะคะแล้วแนทก็จะกดคำว่าดูตะกร้าสินค้าก็คือแนทจะไปที่ตะกร้าเลยเพราะเขาอยากจะซื้อตัวนี้ตัวเดียวนั่นแหละนะคะนี่พอเรามาถึงหน้าตะกร้าแล้วนะเราก็ เอานิ้วเลื่อนเลื่อนลงไปดูนะคะไปดูล่างเลยว่าเรามีได้สิทธิ์ส่วนลดอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีแบบสามารถแลกใช้คะแนนอะไรได้บ้างนะคะ มาดูเด้งที่1ก่อนนะคะคือสิทธิ์ส่วนลดและโปรโมชั่นนั่นเองนะคะทุกคนก็จะเห็นนะและเด้งที่2นะคะก็จะคือแลกคะแนน Amplus นั่นเองนะคะมาเอาอันแรกก่อนนะก็คือสิทธิ์ส่วนลดและโปรโมชั่นโค้ดนะคะทุกคนเห็นไหมว่ามันมีส่วนลด300บาทเมื่อซื้อ Artistry ใดๆ 1,200 บาทใช่ไหมนะคะแล้วตัวสินค้า Cleansing Oil เนี่ยก็ 1,400 ก็คือ ถูกต้องตามเงื่อนไขใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคูปองเนี้ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดเนาะส่วนคูปองอื่นที่มันไม่ได้ตามเงื่อนไขมันก็จะเห็นเป็นแบบสีจางๆไม่ยอมให้เรากดอะว่างั้นเถอะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะให้เรากดคูปองอันแรกนะคะกดใช้ส่วนลดไปเลยนะคะพอเรากดใช้ส่วนลดแล้วนี่มันก็จะเด้งขึ้นมานะคะว่าใช้แล้ว แล้วดูตรงราคาข้างล่างนะนี่ลดราคาให้เลยนะคะจาก 1,400 ลดไป300เหลือ 1,100 แล้วนะคะและต่อมานี่เราใช้สิทธิส่วนลดแล้วนะและเราจะสามารถใช้คะแนน Amplus ได้ด้วยนะคะก็คือเงิน56บาทนั่นเองนะคะให้เรากดไปที่ช่องสีขาวที่มันมีเขียนจางๆเนาะว่า 56.4 ใช่ไหมคะแนทกดเข้าไปนะ ระบบจะให้เราพิมพ์นะคะพิมพ์ว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่จากคะแนน Amplus เนี่ยนะคะแนทก็กดไปว่า56นะคะกดจุดทศนิยมไม่ได้นะทุกคนนะคะแบบเอาเศษสตางค์ไปแลกไม่ได้นะคะให้สะสมเป็นเงินบาทก่อนนะคะก็คือ56บาทถ้วนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยแนทก็กดใช้เงินนี้นะคะ พอกดใช้แล้วนะคะจาก 1,100 บาทที่ลดไปแล้วนะลดอีกนะทุกคนนะคะเหลือ 1,044 นั่นเองเห็นไหมนะคะจากช่องที่56.4 บาทเนี่ยก็จะเหลือ40สตางค์นั่นเองนะคะและ ถ้าเราอยากดูรายละเอียดนะคะว่าราคาเต็มเท่าไหร่ลดไปอะไรยังไงบ้างนะคะแนทก็แค่กดคำว่าดูรายละเอียดตรงข้างล่างนี้นะคะแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเนาะว่ามีส่วนลดอะไรบ้างนะคะเราชำระด้วย Amplus Point ไปเท่าไหร่นั่นเองนะคะแล้วพอเราเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดสั่งซื้อได้เลยนะแล้วก็ทำตามขั้นตอนการช้อปปิ้ง online นะคะตามระเบียบเนาะอย่างที่แนทเคยพูดไปแล้วนะคะหรือทุกคนเนี่ยสามารถกลับเข้าไปดูนะคะวิธีการจ่ายเงินเนาะไม่ว่าวิธีต่างๆใดๆก็ตามนะบัตรเครดิตหรือผ่านบัญชีธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเข้าไปดูได้นะคะใน YouTube นะคะ MBC Academy Digital Tip นั่นเอง ซึ่งนัดเก็บเรียบเรียงเอาไว้นะคะ เป็นบทเรียนให้เลยนะคะ ว่าทุกคนมีปัญหาติดตรงไหนอะไรเงี้ยสามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ ก็อยากจะฝาก YouTube MBC Academy ด้วยนะคะ